สวัสดีครับ ผม Ball Patipat กลับมาพูดกันอีกครั้งในพอดแคสต์รู้รอบเรื่องงานขัด ตอนที่แล้วเราปูพื้นฐานเรื่องกระดาษทรายกันไปแล้ว วันนี้เราจะมาเรียนรู้วิธีเลือกกระดาษทรายให้เหมาะกับงานแบบเจาะลึก เพราะการขายที่ดีไม่ใช่แค่จับยื่นให้ลูกค้า แต่คือการแนะนำให้เขาประสบความสำเร็จกับงานของเขาครับ เคยไหมครับ ลูกค้าเดินเข้าร้านมาแบบงงๆ เพราะไม่รู้จะเลือกกระดาษทรายยังไง บางคนก็หยิบแต่เบอร์เดิมๆที่เคยใช้ โดยไม่รู้ว่ามีตัวเลือกที่ดีกว่า วันนี้ผมจะสอนวิธีวิเคราะห์งานเป็นขั้นเป็นตอน แล้วเลือกกระดาษทรายให้เป๊ะๆแบบนี้เลย Part หนึ่ง หลักการเลือกกระดาษทรายแบบมืออาชีพ ก่อนจะเลือกกระดาษทรายให้ลูกค้า เราต้องถามตัวเอง สาม ข้อนี้ก่อนครับ วัสดุที่ขัดคืออะไร ไม้ โลหะ สี หรือพลาสติก สภาพพื้นผิวตอนนี้เป็นยังไง สนิมเกาะ สีลอก หรือแค่มีรอยขีดข่วนเล็กน้อย และผลลัพธ์ที่เขาต้องการคืออะไร ลอกออกให้หมด เตรียมผิวสำหรับทาสี หรือขัดให้เงาจับ แค่ สาม ข้อนี้คุณก็ตัดตัวเลือกกระดาษทรายได้ครึ่งทางแล้วครับ Part สอง วิเคราะห์งานแบบเจาะลึก สองจุดหนึ่ง งานไม้ Wood Sanding สมมุติลูกค้าจะขัดโต๊ะไม้เก่า ถามเขาก่อนว่า ไม้เป็นแบบไหนครับ เนื้ออ่อนเหมือนไม้ยางพารา หรือแข็งแบบไม้สัก ถ้าไม้มีเสี้ยนหรือผิวขรุขระมาก เริ่มด้วยเบอร์ หกสิบถึงแปดสิบ ก่อนครับ เหมือนเราใช้มีดใหญ่ถางป่าก่อนจะใช้มีดเล็กตกแต่ง ขั้นตอนต่อไป ตามด้วย พี หนึ่งร้อย ถึง พี หนึ่งร้อยยี่สิบ เพื่อลบรอยหยาบ และปิดท้ายด้วย พี หนึ่งร้อยห้าสิบ ถึง สองร้อยยี่สิบ ถ้าจะทาสีหรือเคลือบเงา ไม่งั้นสีจะหลุดซึมไม่สม่ำเสมอครับ เคล็ดลับ อย่ากระโดดจาก พี หกสิบ ไป พี สองร้อยยี่สิบ เลยนะครับ ไม่งั้นจะเหมือนย้อมสีผมโดยไม่ฟอกก่อน ผลลัพธ์ออกมาไม่เนียน สองจุดสอง งานโลหะ งานโลหะนี่ต้องดูความแข็งของวัสดุด้วยครับ ถามลูกค้าให้ชัดว่าขัดเหล็กทั่วไปหรือสแตนเลสครับ ถ้าขัดสนิมเหล็ก เริ่มที่ พี สี่สิบ ถึง พี แปดสิบ ด้วยกระดาษทรายอลูมิเนียมออกไซด์ แต่ถ้าสนิมหนามาก แนะนำเซอร์โคเนียอลูมิเนียมครับ ทนกว่าแน่นอน ถ้าขัดสเตนเลส ตัวเลือกเทพคือเซรามิกครับ ราคาสูงแต่คุ้ม เพราะขัดเร็วและไม่ร้อนง่าย คำเตือน ระวังเรื่องความร้อนนะครับ ขัดโลหะนานๆอาจร้อนจนลวกมือได้ แนะนำให้ขัดเป็นช่วงๆ หรือใช้เครื่องช่วยครับ สองจุดสาม งานสีรถ งานนี้ต้องละเอียดมากครับ ถามลูกค้าว่าต้องการลอกสีเก่าทิ้ง หรือแค่ขัดระหว่างชั้นสี ถ้าลอกสีเก่า ใช้ พี แปดสิบ ถึง พี หนึ่งร้อยยี่สิบ ขัดแห้ง แต่ถ้าไม่อยากกินเนื้อไม้หรือโลหะด้านล่าง ให้ขัดแบบไม่กดแรงเกินไปครับ ขัดระหว่างชั้นสี Wet Sanding แนะนำซิลิคอนคาร์ไบด์เบอร์ สี่ร้อยถึงแปดร้อย ขัดเปียกด้วยน้ำเปล่า ผิวจะเนียนเหมือนหน้ากากอาบน้ำเลยล่ะครับ เทคนิค ถ้าลูกค้าอยากขัดเงารถ บอกเขาว่าให้ไล่จาก พี หนึ่งพัน ขึ้นไปจนถึง พี สามพัน แล้วตามด้วยน้ำยาขัดเงา รับรองเงาสะท้อนหน้าเห็นริ้วรอย สองจุดสี่ งานพลาสติกหรือไฟเบอร์กลาส พลาสติกขัดง่าย แต่ก็เสียหายง่ายครับ ต้องถามลูกค้าว่าเป็นชิ้นส่วนรถหรือของใช้ทั่วไป ตัวเลือกที่ดีที่สุดซิลิคอนคาร์ไบด์ครับ เพราะขัดเร็วและไม่ร้อนจนพลาสติกละลาย เบอร์แนะนำ เริ่มที่ พี หนึ่งร้อยยี่สิบ ถึง พี หนึ่งร้อยแปดสิบ ถ้ามีรอยลึก แต่ถ้าเตรียมพื้นผิวสำหรับสี ให้ขัดด้วย พี สองร้อยยี่สิบ ถึง สามร้อยยี่สิบ แบบขัดเปียกเพื่อลดความร้อนครับ ข้อควรระวัง ห้ามใช้เครื่องขัดความเร็วสูงนะครับ ไม่งั้นพลาสติกอาจบิดเบี้ยวเหมือนโดนไดร์เป่าลมร้อน พลาสามสรุปเทคนิคปิดการขาย สุดท้ายนี้อยากให้จำหลักการง่ายๆ สาม ข้อเวลาคุยกับลูกค้า หนึ่ง. ฟังให้มาก ถามให้ละเอียดว่าเขาจะขัดอะไร และต้องการผลลัพธ์แบบไหน สอง. แนะนำจากประสบการณ์ บอกเขาไปตรงๆว่า ถ้าเป็นผมจะใช้เบอร์นี้เพราะอะไร สาม. เสนอทางเลือก เช่น ถ้าคุณต้องการงานเร็วแต่ราคาสูงหน่อย มีตัวเลือกนี้ครับ แบบนี้ลูกค้าจะรู้สึกว่าเราเป็นที่ปรึกษา ไม่ใช่แค่คนขายของครับ เป็นยังไงบ้างครับ วันนี้ได้เทคนิคไปใช้คุยกับลูกค้าเต็มๆเลย คราวหน้าถ้ามีลูกค้าเดินเข้าร้านด้วยหน้าเหวอ เพราะไม่รู้จะเลือกกระดาษทรายยังไง คุณก็ยิ้มได้แล้วครับ เพราะคุณคือผู้เชี่ยวชาญแล้วสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ